ท่านผู้ชมคะมาเอาใจติ่งเกาหลีกันนะคะ ตอนนี้กระแสฮันรยูหรือว่าคลื่นเกาหลีเนี่ยถาโถมมายังประเทศไทยอย่างหนักเลยทีเดียว ศิลปินเกาหลีหลาย ๆ คนเนี่ยดังมาก ๆ ในประเทศไทยแล้วก็เป็นที่คลั่งไคล้มาก ชาวไทยหลายคนชอบดูซีรีส์เกาหลีนะคะ ทีนี้มันเกิดกระแสที่ว่าอยากจะไปเป็นศิลปิน อยากจะไปเป็นดารานักร้องที่ประเทศเกาหลีใต้ด้วยตนเอง สิ่งนี้นอกจากใช้พรสวรรค์แล้วก็ต้องมีพรแสวง ฝึกซ้อมหนักและต้องไปให้ถูกทิศถูกทางด้วย วันนี้ค่ะเรามีทัศนะจากอาจารย์หม่อง จากโรงเรียนดนตรี นพโสธิพันธ์ อาจารย์จะมาให้ทัศนะว่าแท้จริงแล้ว อุตสาหกรรมดนตรีของเกาหลีนั้นเขาต้องการอะไรกันแน่ค่ะ
กระแส K-pop ในช่วงนี้ก็เป็นกระแสที่ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ แม้แต่ดนตรีในประเทศไทยเนี่ย เด็กก็เริ่มหันมาสนใจเรื่องทั้งการเต้นการร้องในสไตล์ K-pop เนี่ยมากขึ้น เพราะว่าเขาเกิดมาในยุคของกระแส K-pop โด่งดังไปทั่วโลก เกาหลีก็ทำเพลงเนี่ย มันมีทั้งคลาสสิกปนบางท่อน บางท่อนเป็นแจ๊ส บางท่อนเป็นบลู บางท่อนเป็นฮิปฮอป บางท่อนก็แรปกัน เขามีความหลากหลายมาก ก็เลยทำให้เพลงเขามีความน่าสนใจ มีวาไรตี้ที่ฟังแล้วว้าว มันไม่ใช่ว่าฟังไปแบบสไตล์เดียว แล้วเขาก็ฉลาดมากที่เอาเรื่องการเต้นนี่เข้ามาด้วย ต้องถือว่าเขามีความฉลาดมากๆ ซึ่งเขาเอาดนตรีสากลในแนวสากลนี่มา แล้วก็มา mix กับวัฒนธรรมของเขา จะเห็นว่าในเพลงของ K-pop เนี่ยเขาจะมีทั้งภาษาเกาหลี แล้วก็ยังมีภาษาอังกฤษด้วย ซึ่งพอภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยฟังได้ทั่วโลก แล้วพอเพลงดังขึ้นมาแล้วทุกคนก็จะต้องหัดภาษาเกาหลี ซึ่งมันมีอยู่ในเพลงนั้นบางท่อนด้วย ซึ่งมันทำให้ทุกคนเริ่มซึมซับกับภาษาเขา มันทำให้เขาก็ไปได้ไกล จริงๆแล้วการอย่างถ้าพูดถึงว่าเราสนใจจะไปในสไตล์ K-pop เนี่ยเขาไม่ได้เน้นที่เราจะต้องไปพูดเกาหลี แค่สื่อสารได้อะไรได้ แล้วเดี๋ยวไปอยู่นั่นค่อยเขาก็มีคอร์สเรียนให้ค่อยๆพัฒนา แต่หลักๆภาษาอังกฤษเนี่ยก็สำคัญ เขาต้องการความเป็นสากล แล้วเดี๋ยวเขาเอาวัฒนธรรมเขาอะเมื่อเราไปเป็น trainee หรือว่าไปอยู่ที่นั่นเป็นเด็กฝึกที่นั่นอะเขาจะค่อยๆใส่เข้าไปตรงนี้เอง คนไทยเราเนี่ยก็ได้เปรียบเพราะว่ามีบุคลิกที่น่ารักแล้วก็เป็นกันเอง เข้ากับคนได้ง่าย เป็นคนที่มีเสน่ห์นอกจากมีความสามารถแล้วเนี่ย เขาก็ต้องการตรงนี้ด้วย ถ้าเกิดสนใจจะมาทางนี้เนี่ยแน่นอนก็ต้องมีความมานะฝึกฝนด้วย มีความรักด้วย เพราะว่าจะไปถึงจุดตรงนั้นน่ะก็ไม่ใช่ง่ายเหมือนกัน จะต้องมีทั้งพื้นฐานที่ดี แล้วก็มีความตั้งใจ ความตั้งใจเสร็จแล้วก็ต้องมีโค้ชที่ดีด้วย อย่างเด็กสนใจแล้วมาเรียนทีแรกเนี่ย จะต้องมีพื้นฐานทางดนตรีมาก่อน ถ้าเกิดจะให้ แน่นแล้วก็ไปถึงตรงจุดนั้นได้ อย่างน้อยก็เล่นเครื่องดนตรีได้สักชิ้นหนึ่งเปียโนกีตาร์ หรือว่าร้องเพลงเบื้องต้นตรงนี้ครับ เต้นมาในระดับหนึ่งบ้าง เราก็จะมีการ test พูดคุย เราก็ต้องการจะเห็นความเป็นตัวเขาเอง เป็นตัวตนเขาแล้วก็มีเสน่ห์ยังไง มีข้อดีอะไรยังไง เราจะได้มา ต่อยอดได้ จริงๆก็เหมือนกับต้นไม้ถ้ารากแก้วดีเราก็จะโอ้รากแก้วดีเราก็จะมาขยายตรงนั้น
I've been seeing lonely people in crowded rooms, covering their old heartbreaks with new tattoos.
อย่างน้องแพรพลิตา Baby Monster เนี่ย ตอนแรกเริ่มที่เจอกันเนี่ยเขาก็อายุประมาณสัก 13 น่าจะประมาณนี้นะ ก็มาเจอกันทีแรกเขาก็มาเรียนปกติ ยังไม่ได้บอกจุดประสงค์ว่าต้องการไป ทางเกาหลีนะฮะต้องการไปออดิชั่นทาง YG อะไรยังไม่ได้บอก เราก็ test ดูก็เขาก็มีพื้นฐานการเต้นมา บ้าง แล้วก็มีพื้นฐานดนตรีเขา เรียนเปียโนมาบ้าง ตรงนี้เราก็เลย test ให้เขาลองดู แล้วก็ ร้องเพลงให้ดูเขาบอกก็ถามว่าเขาเคยเรียนร้องเพลงมาไหมเขาก็บอกว่าไม่เคย ก็ลองร้องให้ดูโอ้ก็ไม่เคยจริง ฮะแล้วก็เราก็เลยวางโปรแกรมเขาว่าเอาพื้นฐานทางด้านดนตรีตรงนี้ก่อนให้มั่นคง แล้วก็เดี๋ยวถ้าจะไป ยังไงในอนาคตค่อยมาพูดคุยกันอีกทีหนึ่ง
และถ้าไทยจะเดินก้าวไปอย่างเช่นอย่าง K-pop เนี่ยหนูว่ามันกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเกาหลีไปแล้วแหละ
ครับครับ
ถ้าไทยอยากให้ ดนตรีหรือว่ากระแสของไทยอะค่ะเป็น
ครับ
เขาเรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ขึ้นมาบ้างให้เป็นที่สนใจบ้างอาจารย์มองว่ามันจะต้องเป็นยังไงอะคะ
อืม เราจะต้องเรียนรู้เข้าใจดนตรีสากลให้มากขึ้นให้เข้มแข็ง เพราะปกติในไทยเราเนี่ยเราก็ผลิตเพื่อฟังกันในประเทศเราอะนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะไปถึงนั้นมันเป็นอินเตอร์แล้ว เราก็จะต้องทำดนตรีหรือว่าแนวดนตรีอะไรที่ทางต่างประเทศเขารับได้กันทั่วโลกด้วย
Sleep in heaven.
อยากให้มัน sleep ขึ้นมาสินะ
โอเคโอเคโอเค โอเค
Sleep.
อย่างนี้เหรอคะครูโอเค
อ่า
Sleep in heavenly peace.
ไป
Sleep in heavenly All is calm, all is bright, round yon virgin mother and child.
ตรงเนี้ยถ้าสนใจเริ่มแรกมาปรึกษาเราได้เราจะมี วางแผนไว้ให้เลย พูดคุยกันอ่ะสนใจอะไรยังไงแล้วจะต้องทำยังไง ควรจะเริ่มจากอะไรยังไงเนี่ยมาปรึกษาแล้วก็ครูหม่องอ่ะ จะบริหารจัดการ วางแผนวางหลักสูตร หลักสูตรก็จะเป็นที่โรงเรียนมีสองหลักสูตรคือหลักสูตรสำหรับคนทั่วไปที่อยากเรียนดนตรีเพื่อ พัฒนาตัวเองเพื่อไปใช้ชีวิตประจำวันหรือว่า รีแลกซ์กับมัน ใช้ประโยชน์กับมันในเรื่องชีวิตประจำวัน กับอีกอันหนึ่งคือคนที่สนใจเฉพาะทางจะมาตรงนี้เลยเนี่ยเราก็จะมีหลักสูตรเฉพาะบุคคลให้ สมมุติคนนี้มาถึงอยากจะไป ไปเข้ามหาวิทยาลัยดนตรีเนี่ย เราก็จะวางแผนไว้ตั้งแต่ต้นเลยว่าปีนี้คุณจะต้องทำยังไงอะไรไงถัดไปต้องทำไงเราจะมี plan ไว้หรือว่าอีกคนหนึ่งมาแล้ว หนูอยากจะไปเกาหลีอย่างเงี้ยหนูต้องทำไงเราก็จะจัดแผนการเรียน การเรียนการสอนให้ตรงนี้ ตามระบบมาตรฐานเลย